ทางอีกทางหนึ่งทางออกไปออกจากวัดเนาะถ้ากระบูมีอย่างเนาะตัวนี้นก็เป็นทางออกไปในสวนนี่ห้อยยางไปเบื้องหันเลยเนาะมันมีอย่างเน,นาะ วันนี้จะเป็นบอลนะครเขาจะขอพรอเอาเสือกเมียงมามัดเขียนเขียนคำขอพรหลาอมเาเนาะมามัดติดเนาะขอพรอเรื่องสุขภาพเรื่องเนาะบอลนี้ก็คือกันเนาะบอลเขาจะขอพรอกันเนาว่า มันเป็นอ,อย่างมีกับพคกโอ้โหเหมืนมันเป็นมงหินละ่ะหลาคนมีบนบูซาบ,บูอย่างเนาะเดี๋ยวห้องยางรอดน่ากลัวเลยเนาะมันมีอย่างเนาะทั้งสองเบืองเนาะมันจะมีตุก๊กเนาะมีตุก๊กือสารเจ้าเนาะมีระมี ตือสั่นเจ้าเจ้าบรเห็นียังมีแต่ห้อมัดคือมัดอ่ามัดท้งที่ไม่นเอนอเป็นับบนี่อยังเนาะก็นี่จะเป็นบอลนะครเจ้าขอพอน้องแล้วสุท้ายเนี่ยนะทั้งคุ่น นะอ,ออกเลยนาะวันี้เลยว,ว่ามีเวลาเต็มทีสำหรับใครทานผู้ชมเนาะตัวนี้ก็อันนั้นเนาะตัวนี้ก็เป็นตู้คู่กันนะตูะ้ขอใส่กระเจ้าไปนะ้นอาจจะมีภาพเหมือนไนนะ่ได้เนาะ แต่ว่าคือสที่สำคัญเนาะเพราะว่าเห็นสฟก,กระเจาอย่างพักไงเนาะตัวนี้ก็จะเป็นโอนัมสำหรับหลังมือยาบุญเนี่ยเขาจ่ายสนำ่าใช่เนาะประมาณนั้นเนย่อยงางไปพุนเลยเนาะนย่อยยางาเข้ามา ที่มันจะนั่งมาบูซานะบูซาอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นตัวโปนน่ะสตันดาวน์อย่าง <laughs> <laughs> บเห็นพระเจ้าเนาะ mm hmm. เห็นแต่หูคือหูบแพร่นาคแนะ mm hmm. ป็นนี่ mm hmm. เดี๋ยวจะข้างเงายงคนข้างหลงแลวันนี้เนาะ mm hmm. เห็นเขาจะามาขอพรตบมือ,น,อนี่เนาะ mm hmm. ตัวนี้จะเป็นด้านหลังเนาะ บ่มียงมีอย่างๆลุงมาออกมาทาั้งหนาเนาะออกมาด้านข้างสีสดทั้งหนาเนาะที่นี่เป็นบรรยากาศอาะบรรยากาศบรรย,ยากาศทั้งหนาเนาะทางทางข้างเนาะขอ,อไปคางอีกกัมหนึ่งเนาะ วีสีพายางไว้คุณพะเห็นอุ้งเห็นกระต่นุ่งชิมโมโนมามีสีพาไปทงยยงทางหุ่สมสสสบัติงานฮักทำหนนงก็อยู่แต่จะมีอันอีทึกหนึ่งเนาะ นนตัวนี้เป็นบรรยากาศดันดน,นาเนาะดันนาอีกครั้งหนึ่งเนาะ ดีสิพันยางให้พูดนะ ด้นทางนาดันผู้ชมมันท่านผู้ชมเห็ดแย่งเป็นบอลดีคำขวานเมื่อกี้เนาะที่นี่จะเป็นบอลบอลที่ว่าเ่ามาเชียงโซกเชียงแห่งเนาะเชียงโซกเชียงโซกเป็นอย่างค e e an like ือบ้านเท่านั้นแหละมันจะมีไ so ม้หรือว่ามีอย่างที่ใ่าแห่งห่ค้นๆๆหล้วก็เชียงโซกเนาะคือใบแย่งกับจกเอาตามใบแห่งมาอ่านเนาะก็คือบ้านเท่านั้นเนาะ ที่นี่จะเป็นบอนบอนก็คือบอลบูซานะบูซาเอาใบอย่างขยาเนี่ยหลังจากนั้นมันจะมีราคาอย่างน้อพอตามบูซาก็คือเรานจะมีมีคนอยู่หันเนาะมีคนอยู่หันเอาออกเอา,เอาหาเนาะ เขาไปก็เป็นเขาเอาไปก็เป็นเครื่องล้างของขังเครื่องล่างสำหรับพวกนี่าก็เคยเราสายไฟมุขเนี่ยนะครับเทปเซียนเท่านะสายไฟมุขหรือของขังของชาแล้วเนาะหลังจากนั้นเาเขาจะเอาไอ้พวกทิ้งใดเป็นมัดมัดใบบอลนะเนาะมัดเอาไปเชี่ยนใบบอลงนานเนาะ ก็นี่จุนิบอลเขาจะเขน็เขน,เขนเข็นเข็นเตี๋ยขอพ่นไปอย่างเนาะนีะ่จุนบิบอลเขาจะมาห่อพอนมันะนะสำหรับคลิปนี้ดีกว่าี่ขอจบเพียงเท่านี้นะพบกันใหม่ในคลิปหน้าก่อนจากกันไปก็อย่าลื่องกุศลแฝงๆในกันไปเพื่อเป็นแรงใจใ,ในการ ทำคลิปต่อไปสบายดี